แม่พี่ป่วยเป็นมะเร็งกระดูกหมอตรวจเจอระยะ4ต้องเอาเวลาที่เหลือไปดูแลแม่เพราะแม่พี่เดินไม่ได้ถูกตัดขาภายใน3ปีใช้เงินเยอะมากจากเงินเก็บที่เคยมีก็คือเป็นศูนย์ทั้งนอกระบบทั้งเอารถไปจำนำเป็นหนี้ทั้งหมด2ล้านบางคนแบบว่าวิ่งนอน 2-3 ชั่วโมงไหวหรอคือพี่ไหวแค่นี้บางทีเคยคิดว่าเดินไปรถชนตายจบอะไรเงี้ยก็มีพี่เพิ่งมาออกตลาดได้2เดือนก็เจอคอมเมนต์ในทางลบอร่อยหรือเปล่าแพงไปไหมปลาไซส์ใหญ่แล้วหรอความอร่อยของคนมันก็ไม่เท่ากันบางคนกินแล้วไม่อร่อยก็มีแต่ส่วนใหญ่ของพูดได้คือลูกค้าชอบ50 บาทพี่ว่าสมเหตุสมผลพี่ไม่ได้กำไรเยอะ100ตัวอย่างเงี้ย2ชั่วโมงหมดแล้วอยู่มา6ปีหากินไม่ได้พี่ก็เลยต้องมาขายเองเดือนนี้เดือนที่2ค่ะเพราะพี่เพิ่งเริ่มมี10 บาทขอน้ำปลาร้าไปกินข้าวได้ไหมพี่ก็ให้แล้วก็แถมปลาให้ปลาสดของสดเราทำสดๆทำทุกวันถ้าขายหมด2ชั่วโมง3ชั่วโมงได้สูงสุดเลยอยู่ที่ 9,000 หมดเวลาแล้วค่ะเพราะต้มไม่ทัน จุดเริ่มต้นพี่ทำงานประจำเป็นนิติผู้จัดการคอนโดแต่ว่ารายจ่ายเรามันคงที่แต่ภาระเรามีเพิ่มขึ้นคิดว่าเราจะทำยังไงให้เพิ่มรายได้พี่ก็เลยขอเจ้านายออกมาขายของช่วงตลาดนัดตอนเย็นก็เลยมีร้านนี้ขึ้นมาตอนนี้พี่ยังเป็นพนักงานประจำอยู่ที่พี่เลือกขายเมนูนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวเราชอบกินอยู่แล้วพี่อยู่มีนบุรีมาเนี่ย6ปีหาไม่ได้พี่ซื้อปลาร้าดิบยี่ห้อไหนก็ได้มันก็เลือกที่มันคุณภาพดีหน่อยแล้วก็เอามาต้มส่วนผสมของการต้มแล้วก็มาดัดแปลงเองปรุงรสชาติเองทำไมต้องเป็นปลาดุกลองหลายปลาแล้วพี่ว่ารสชาติปลาดุกมันอร่อยสุดมันหวานกว่าแล้วก็ต้นทุนถูกกว่าแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าชอบปลาดุกมากกว่าพี่ก็จะใช้เกลือทั้งล้างทั้งหมักเพื่อทำความสะอาดวันหนึ่งพี่ล้างไปร้อยๆตัวต้นทุนปลาพี่น่ะใช้ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 100 ตัวเนี่ยก็ขายประมาณ 2-3 ชั่วโมงหมดถ้าวันไหนขายดีก็เพิ่ม 150-200 ตัวน้ำปลาร้าพี่ประมาณ 15-16 กิโลสามารถทานกับข้าวสวยก็ได้ทานกับขนมจีนก็ได้น้ำพริกก็ได้ค่ะเพราะว่าพี่มีเครื่องโรยในหม้อให้ลูกค้าเอาไปตำแล้วก็ใส่เนื้อปลาปรุงรสชาติเป็นน้ำพริกได้แค่เติมกะทิก็กลายเป็นหล่นได้เลยค่ะส่วนรสชาติเราก็ปรุงตามที่เราชอบไปได้หลายเมนู ตลาดนัดมันตอบโจทย์พี่ไงระยะเวลาสั้น3ชั่วโมงพี่ทำได้จุดเด่นน่าจะเป็นรสชาติปลาสดของสดทำสดๆทุกวันสะอาดเขามากินแล้วเขารู้สึกติดใจราคาโอเคเขาทานได้ปลาตัวละ50 บาทขนมจีนพี่จะขายแพ็คละ20 บาทเป็นขนมจีนเส้นสดก็ขายหมดไม่มีเหลือค้างพริกป่นที่พี่แถมให้ลูกค้าก็จะคั่ววันต่อวันหมดแล้วก็คั่วใหม่ปลาที่พี่ใช้ต่อวันขั้นต่ำก็100ถึง150 ตัว100ตัวเงี้ย2ชั่วโมงหมดแล้วบางทีสูงสุด10ตัว20ตัวก็มีลูกค้าขอซื้อน้ำอย่างเดียวก็ได้บางคนไม่กินปลาดุกเอาไปใส่อย่างอื่นถุงหนึ่ง10 20พี่ก็ขายแล้วแต่ลูกค้าเลยถ้าขายหมด2ชั่วโมง3ชั่วโมงแล้วแต่ถ้าพี่เตรียมมาเนี่ยก็อยู่ที่ 5,000 วันที่ขายได้สูงสุดเลยอยู่ที่ 9,000 หมดเวลาแล้วค่ะเพราะต้มไม่ทันมีอยู่คนหนึ่งนะวันนี้ยังไม่เห็นหน้ามาซื้อตั้งแต่วันแรกที่พี่เปิดจนวันนี้เขายังไม่หยุดกินเลยคือพี่ทำงานประจำเงินเดือนพี่ก็พออยู่ได้ถ้าไม่มีหนี้สิน พี่เลิกกันตั้งแต่พี่ท้องเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาช่วง3ปีที่แล้วแม่พี่ป่วยเป็นมะเร็งกระดูกหมอตรวจเจอระยะ4เลยพี่ต้องเอาเวลาที่เหลือไปดูแลแม่เพราะแม่พี่เดินไม่ได้ถูกตัดขาแล้วมะเร็งเนาะมันต้องใช้เงินอย่างเดียวอะผ่าตัดแต่ละครั้งก็หลักแสนอะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยอะมีแค่30 บาทเราทนแม่ไปอยู่แบบนั้นไม่ได้ภายใน3ปีอะพี่ใช้เงินเยอะมากจากเงินเก็บที่เคยมีก็คือเป็นศูนย์ถึงขึ้นลงขึ้นศาลทั้งนอกระบบทั้งเอารถไปจำนำพี่เป็นหนี้ทั้งหมด2ล้านบางทีเคยคิดว่าเดินไปรถชนตายจบอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่ามันหยุดไม่ได้ไงคือใจพี่อะถ้าพี่ตายแม่อยู่ไม่ได้ ปีที่แล้วแม่พี่เพิ่งเสียพี่ก็เลยมีเวลาเราจะทำยังไงให้รายได้เราเพิ่มขึ้นชำระหนี้พวกนี้ตอนนี้ลูกพี่เรียนจบแล้วใช่วันนี้ลูกสาวไปรับปริญญาค่ะน้องจบวิศวะมช.ภาระพี่ก็ตัดไประดับหนึ่ง บางทีก็เจอคอมเมนต์ในทางลบนะได้ถ่ายได้ลงโซเชียลอร่อยหรือเปล่าแพงไปไหมปลาไซส์ใหญ่แล้วหรอความอร่อยของคนมันก็ไม่เท่ากันบางคนกินแล้วไม่อร่อยก็มีแต่ส่วนใหญ่ของพี่พูดได้คือลูกค้าชอบสำหรับคนที่ไม่ทานปลาร้าลองเปิดใจดูมันก็เป็นอาหารเมนูนึงวิธีการทำสะอาดไหมมันอยู่ที่เราเขาหมักมาเนี่ยแล้วก็มาต้มให้มันสุกมันไม่มีพยาธิแน่นอนรอบนึงพี่ลงประมาณ20นาทีต้มให้น้ำเดือดเอาปลาลงทิ้งไว้อีก15นาทีให้ปลาสุกลูกค้ารอค่ะถ้ามาแล้วปลาหมดเนี่ยเขาก็ลงคิวจ่ายตังค์ไว้แล้วก็ไปเดินเล่นมีลูกค้าใหม่มาเรื่อยๆเรื่องคู่แข่งไม่กังวลค่ะเมนูกะเพราอ่ะน้องไปซื้อ10ร้านอ่ะรสชาติเหมือนกันไหมไม่เหมือนเราปรับสูตรของเราเองไม่ได้ใช้สูตรสำเร็จก็มีคนมาถามสูตรซื้อสูตรหลายคนอยู่นะคะแต่เรายังไม่ได้ทำสูตรที่มันตายตัวที่ได้มาตรฐานเพราะว่าพี่ใช้น้ำหนักมือตัวเองร้านพี่นะคะตั้งอยู่ตลาดนัดมีนบุรีเป็นตลาดเย็นขายตั้งแต่4โมงเย็นถึง1ทุ่มขายทุกวันลูกค้าคนไหนที่ยังไม่เคยทานนะคะอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงมาชิมมาติชมกันได้ค่ะ